สวัสดีครับ คุณชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณชัยแนะนำตัวเอ่อคุณชัยเป็นชาวม้งอยู่ที่ไหนนี่
เอ่อผมชัยนะ อ๋อผมอยู่เอ่ออำเภอชาติการครับจังหวัดพิษณุโลกเนาะ
อยู่อยู่ตรงไหนของชาติการ
อ๋อผมอยู่ตำบลเอ่อจริงๆเนี่ยบ้านเกิดผมนี่อยู่ร่มเกล้านะร่มเกล้าอาจจะดังนะดังอยู่แล้วสักประมาณสามสิบสามสิบกว่าปีที่แล้วเขายิงกันหนักๆนะไทยกับเรานะครับ
ฮะ จากนี้ไปไกลไหมครับ
จากนี้ไปประมาณสักอ่า จากนี้ไปประมาณสักเกือบแปดสิบโลนะครับ
ฮะจากนี้ไปร่มเกล้าแปดสิบโลเหรอ
ใช่ใช่เกือบเกือบเกือบแปดสิบ
โอ้โห
เพราะว่า มันอยู่ในเขตตะเข็บชายแดนไทยกับเรานะที่สมัยก่อนเขายิงกันหนักๆอะ
อ่า
เนาะ
ทีนี้สงสัยว่า
อ่า
เมื่อกี้ผมได้ยินคุณชัยพูดว่า ติดตาม ฟังคิดเคลื่อนไขของนายกทักษิณช่วยเล่าหน่อยทำไมถึง ทำไมถึงติดตามแล้วติดตามมานานหรือยัง
เพราะผมติดตามตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับเพราะว่าท่านนายกทักษิณเป็น แรงบันดาลใจของผมเพราะว่าท่านเป็นคนทำธุรกิจและท่านเก่งมากเรื่องการธุรกิจ การทำธุรกิจเนาะที่ท่านประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่และมากมายขนาดนี้ เพราะท่านฉลาดแล้วก็ท่านมีจิตใจ เมตตา แล้วก็ช่วยเหลือคนที่ ด้อยโอกาสตลอดนะครับแล้วก็ผมมีโอกาส ดูคลิปของท่านหลายคลิปที่ คุณอะไรนะ เคย สัมภาษณ์ท่านในรายการเส้นทางเส้นทางทักษิณหรือเปล่า
อืม
ประมาณนี้นะครับแล้วผม ดูคลิปของท่านแล้วผมมีรู้สึกว่าเราอยากจะเป็น คนแบบท่านบ้างอยากจะแบ่งปันให้กับผู้อื่นที่ว่าเขาขาดโอกาสบ้าง
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
แล้วคุณชัยติดตามท่านนายกทักษิณมานานขนาดไหนแล้วครับผม
พอผมตามติดตามตั้งแต่ สมัยนั้นยังเด็กๆอยู่แล้วครับตอนที่ท่านเป็นนายกรุ่นแรกๆปีเท่าไหร่ ประมาณ
สองห้าสี่สี่
เอ่อสองห้าสี่สี่นะครับ
ตอนนั้นคุณชัยอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้ผมสี่สิบปีปีนี้ครับตอนนั้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก
ตอนนั้นน่ะ สิบแปด
สิบแปดสิบเก้าปีครับเริ่มเริ่มที่จะเลือกตั้งใหม่ๆแล้ว
อืม
เพราะว่าเห็นท่านเข้ามาปุ๊บความเจริญเข้ามาในในประเทศเราจะเป็นคนธรรมดามีรถขี่
ครับ
มีเงินใช้เราเป็นคนปกติไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเงินล้านนะครับ
ครับ
แล้วท่านเข้ามาท่านบริหารประเทศทำให้ประเทศไทยเจริญแล้วก็เศรษฐกิจก็ดีเรามีโอกาสจับเงินล้านแต่หลังจากที่ท่านโดนปฏิวัติ ทุกอย่างพังหมดครับ พังหมดเลย จากที่เราเคยเป็นคนที่มีศักยภาพมีเงินล้านเราติดหนี้เป็นล้านครับ
อืมแล้ว ถ้าท่านทักษิณ ดูคลิปนี้อยู่
ครับ
อยากจะคุยอะไรกับท่านอืม
ผมอยากให้ท่าน กลับมาช่วยพ่อแม่พี่น้องคนไทย อีกครั้งครับแล้วก็เอาความคิดที่ท่านได้ไปอยู่ต่างประเทศตั้งสิบ สิบกว่าปีเนี่ยมาพัฒนาบ้านเมืองของเรานะครับให้เจริญก้าวหน้า ให้ได้ทัดเทียมกับ ในเขต แถบแถบเนี้ย ในเขตอะไรนะเอช ไอ Southeast Asia ที่แถวเนี้ย ให้เราเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกับ เมื่อก่อนครับ
ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะถึงท่านนายกทักษิณนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ช่วยเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ผมในนามพี่น้องม้งนะครับพี่น้องชาวม้งคนหนึ่งนะครับ จะขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่าน นายกทักษิณให้ได้กลับประเทศไทยไวๆนะครับ ครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ยอดสุดยอดครับ